คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนล เลขดังเจ๊จินดาจิตสัมผัสวัดกุดแห่ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับก็จะเป็นวันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ใครๆก็อยากจะถูกหวยใครๆก็อยากรวยนะครับวันนี้แอดก็มีเลขมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับก็เป็นเลขดังเจ๊จินดาจิตสัมผัสวัดกุดแห่ครับที่งวดที่ผ่านมาครับก็มีโชคมีชัยกันทั่วหน้าครับล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพจเลขเด็ดเลขมาแรงเลขดังสลากห้าภาคได้โพสต์ข้อความไปครับเป็นตัวเลขครับมากันแล้วครับเลขดังเจ๊จินดาจิตสัมผัสวัดกุดแห่งวด หนึ่งทับสามทับหกสี่ ครับก็จะให้เลขชุดสามตัวแล้วก็สองตัวมานะครับ เก้า สาม แปด สาม แปด ล่าง เจ็ด แปด สี่ หก ครับท่านผู้ชมก็เก็บเป็นข้อมูลนะครับใช้เสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงนี้นะครับเจ๊จินดาจิตสัมผัสวัดกุดแห่ครับงวดที่ผ่านมาใครที่ติดตามก็ได้โชคได้ชัยไปแล้วนะครับงวดนี้ก็จะมาให้โชคให้ชัยเราอีกแล้วนะครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว และก็ขอขอบคุณที่มาจากเพจเลขเด็ดเลขมาแรงเลขดังสลากห้าภาคครับท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปกับเลขเจ๊จินดาจิตสัมผัสวัดกุดแห่ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ